เรื่องนี้ตัวจะได้นี่ เหรอ มีชุดก่อนชุดกี่ ทางกล้องก็ได้นะ
คือเปรียบนี้น้อยอย่างนี้มัน
นี่เหรอ
นี่นี่ผมมาแม่
ยุ่งเลยเนาะ
จะอันจะอันไม่ว่าจะได้ จะอันมันเป็นจะได้
โอเคสวัสดีครับ
ของ
นี่ก็ที่เขาล่าเลี้ยงกัน
เออแม่น เอาเรื่องร้อยเนาะ สิบห้าบาท อ่า
นี่ชุดจะได้โอเค
ชุดหนึ่งเจ็ดสิบบาท
นี่เหรอ
เออ
ไปนกกระจอก
ร้อยเดียว
ลอยก็กู้แล้วมัน
เออแม่นแม่น
เออผมก็มีสองอันกู้แต่เฮ้ยนี่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนบ้านเหมือนกัน
ไปยัง ก็ไม่
ต้องการเงินฝากครับผม
เอาเลยเอาเลยประหยัดประหยัดออก เดี๋ยวมาจะเป็นมาตรฐานอ่าพวก
นี่เข้าไปเนาะ
เคี้ยวปลอมเคี้ยวเปิม
จังเนาะ เนาะ หอมหอม หอมหอมตุ้มจืดอืม
พอแล้วไป ไปนาน้อย ห้าบาท
ก็ซื้อที่ตัวนี่เราจะไปซื้อที่อื่นแล้วเราซื้อไปกินกัน
กันลดแล้วมันก็ได้เรื่อยๆเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้มันก็ยังบ่ใครเกียมันก็ยังบ่ใครอยู่หวาเสีย
ครับ
มันเรื่อยๆอยู่ มันก็มีปกตินะมีแต่ของงานฝีมือนะที่ว่ามันมีเพิ่มมาใหม่ขึ้นมา
ครับ
ปกตินี่มันก็จะเป็นพวกอ่า ทั่วไป ที่เขาใจกัน
ครับ
รักแต่แต่มันก็จะมีกิมห้วยไอ้อย่างพวกนี้อย่างเงี้ย
ครับ
ที่ไว้เจ้าอย่างนี้นะ
อ่า
บรรพบุรุษก็จะเป็นพวกกิมจ้งกิมจั่วอย่างนี้
ครับ
อ่ามันก็จะมีเสื้อเสื้อไหมผมของอันนี้ตัวนี้มาจากเมืองจีนอ่ะ
อืม
อ่า ของอันนี้ของกระจายนี่ของนิ้ง
ครับ
เออ
คาดว่าปีนี้อ่าการซื้อขายในช่วงตรุษจีนนี่จะสะพัดก็ครับ
มัน มันยังบ่ฮู้เลยครับเพราะตอนนี้นี่อ่ามันได้ไปเรื่อยๆอะ
อืมครับ
มันยังบ่บุญวาอย่างเตี้ย มันน่าจะขายม่วนก็ ใจใจมันน่ะวันใจมันน่ะ
ครับ